แต่คุณขาดอย่างเดียวที่ผมต้องการที่สุดคือ smart people ผมต้องการวิศวกร 200,000 คน ประเทศคุณมีไหม ปัญหาของเราตอนนี้ มันคือเรื่องของคน คนไทย 100 คนเนี่ย เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ 1 คน แต่คนมาเลเซีย 100 คน เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ 16 คน คนไทยจบปริญญาตรี 100 คน จบสาขาวิทย์คณิต 20 คน ลดเหลือ 19 ละ เพราะพอมีเรื่องอะไรการะเกดออกมาแล้วคนก็ไปโบราณคดีมากขึ้น อันนี้เรื่องจริง คนมาเลเซียจบปริญญาตรี จากคนปริญญาตรี 100 คน จบวิทย์คณิต 50 คน นายกเขาบอกว่า 50 มันน้อยไป ขอ 60 เราไปดูเวียดนามตัวเลขก็สูงเหมือนกัน แต่เราไม่ต้องพูดถึงจีนนะ ของจีนเนี่ยไม่ใช่แค่วิทย์คณิต ของจีนนี่คือวิศวะเลยหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลย ผมพูดเรื่องนี้ในหลายเวทีผมก็จะโดนตำหนิ ว่าผมไปด้อยค่าคนที่ไม่เรียนวิทย์คณิต แต่ว่ามันมีสถิติจริงว่าประเทศที่มีสัดส่วนของคนที่จบวิทย์คณิตยิ่งเยอะเท่าไหร่ GDP ยิ่งเติบโตเร็ว ประเทศยิ่งเจริญในทางวัตถุ ต่อมาคือเรื่องคะแนนพิซซ่า 20 ปีที่ผ่านมาเราตกลงทุกปี เวียดนามเนี่ยคะแนนสูงกว่าเราทุก category สูงเป็น100คะแนนเลย และคะแนนของเวียดนามเนี่ย สูงกว่าค่าเฉลี่ยของยุโรป มันต้องปฏิรูปทั้งหมด แล้วเขากำลังพูดถึงเด็ก gen ใหม่ที่เริ่มเข้าป.1 แล้วค่อยโตขึ้นมาจนถึงมหาวิทยาลัย การที่จะมีนักการเมืองท่านหนึ่งมา แล้วบอกว่า ผมจะปฏิรูปเพื่อประเทศไทยใน 20 ปีข้างหน้า แต่ทุกท่านที่ยกมือโหวตให้กับผมเนี่ย จะไม่มีใครได้อยู่ทันเห็นผลนี่เลยนะ จะเป็นสำหรับรุ่นลูกกับรุ่นหลานท่านต่อไป ถามว่าจะมีคนยกมือให้เขาไหมอันนี้เรื่องจริง ๆ ผมว่าไม่มีนะ มันก็ไม่มีทุกคนก็ห่วงเรื่องปากเคสที่น่าสนใจที่สุดคือ EEC EEC เนี่ยนะครับเป็นให้ทุกอย่างเลย เหมือนต่างประเทศให้สิทธิประโยชน์นะครับ ให้รถไฟให้สนามบิน ให้ถนน ให้ Wi-Fi ให้ 5G ให้โรงพยาบาล ทุกอย่างที่เงินซื้อได้ในระยะสั้นให้หมดเลย แต่ว่าพอฝรั่งมาคุยแล้วบอก คุณให้ผมทุกอย่างเลยนะ มี Smart Infrastructure มี Smart Incentive มี Smart Hospital แต่คุณขาดอย่างเดียวที่ผมต้องการที่สุดคือ Smart People ผมต้องการวิศวกร 200,000 คน ประเทศคุณมีไหม อันนี้คือเรื่องจริง แล้วบอก แล้วเราก็บอกอ๋อไม่มีครับ ไม่งั้นก็แปลว่าถ้าผมจะมาลงทุน EEC ผมต้องไปบินเอาวิศวกรจากเวียดนามหรือมาเลเซีย หรือสิงคโปร์มาที่นี่เหรอ แล้วเรื่องอะไรผมจะมา ซึ่ง story เนี่ยมันตรงข้ามกับถ้าเราพูดเรื่องอุตสาหกรรมการแพทย์เรา หมอของเราเนี่ยเก่งมาก พยาบาลเราเก่งมาก ที่นี่มันเป็นแบบทุกอย่างที่มันเติบโตขึ้นมาจากอุตสาหกรรมการแพทย์ เพราะว่าหมอเราพร้อม เรื่องบุคลากรเราพร้อม พยาบาลเราพร้อม ระบบเราพร้อม ปัญหาของเราตอนนี้ มันคือเรื่องของคน นะครับ คือที่มาเลเซียทำได้เวียดนามทำได้หรือสิงคโปร์ทำได้เพราะคนของเขาเนี่ยมีการศึกษามีระดับที่ดีกว่าเรานะครับผมอาจจะ ตัวเลขนี้เลยที่ฝรั่งเขาจะบอกผมทุกครั้งเลยนะครับ ว่าคนไทย 100 คนเนี่ย เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ 1 คน แต่ แต่ว่าถ้าผมไปที่มาเลเซีย คนมาเลเซีย 100 คน เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ 16 คน คนไทยจบปริญญาตรี 100 คน จบสาขาวิทย์คณิต 20 คน ลดเหลือ 19 ละเพราะพอมีเรื่องอะไรการะเกดออกมาแล้วคนก็ไปโบราณคดีมากขึ้น อันนี้เรื่องจริง หรือมีซอฟต์พาวเวอร์อะไรคนก็มันลดประเทศไทยลดลงเรื่อยๆคนไทยที่จบปริญญาตรีวิทย์คณิตลดลงเรื่อยๆแต่ถ้าไปที่มาเลเซีย 50% คนมาเลเซียจบปริญญาตรี จากคนปริญญาตรี100 คน จบวิทย์คณิต 50 คน นายกเขาบอกว่า 50 มันน้อยไป ขอ 60 เราไปดูเวียดนามตัวเลขก็สูงเหมือนกัน แต่เราไม่ต้องพูดถึงจีนนะ ของจีนเนี่ยไม่ใช่แค่วิทย์คณิตของจีนนี่คือวิศวะเลยหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้ว ตัวเลขเนี้ยอันนี้กลับมาเลยก็คือว่าผมพูดเรื่องนี้ในหลายเวทีผมก็จะโดนตำหนิ ว่าผมไปด้อยค่าคนที่ไม่เรียนวิทย์คณิต ผมโดนทุกครั้งเลยผมไม่ได้ด้อยค่า แล้วผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ แต่ว่ามันมีสถิติจริงว่าประเทศที่มีสัดส่วนของคนที่จบวิทย์คณิตยิ่งเยอะเท่าไหร่ GDP ยิ่งเติบโตเร็ว ประเทศยิ่งเจริญในทางวัตถุ มาก ต่อมาคือเรื่องคะแนนพิซซ่า มันวัดทุก 3 ปี ปีนี้กำลังวัดอีกรอบหนึ่งนะซึ่งผมกำลังลุ้นอยู่ว่าเราจะเท่าไหร่เรา 20 ปีที่ผ่านมาเราตกลงทุกปี แล้วก็ไปดูเวียดนามนะครับ เวียดนามเนี่ยคะแนนสูงกว่าเราทุก category สูงเป็น100คะแนนเลย และคะแนนของเวียดนามเนี่ย สูงกว่าค่าเฉลี่ยของยุโรป แถมเงินเดือนยังต่ำกว่าประเทศไทยครึ่งหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณจะไปสร้างโรงงาน AI ไปสร้างโรงงานชิปอะคุณจะไปสร้างที่นี่ หรือคุณจะไปสร้างที่เวียดนามถูกกว่า คนเก่งวิทย์คณิตมากกว่า แล้วก็เจนสันหัวก็มาพูดเองเลยว่าขนาด โรงงานของ NVIDIA ที่ไต้หวันยังต้อง import คนของเวียดนามไป เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมาก เพราะเวียดนามสามารถผลิต AI Engineer เป็นจำนวนที่เยอะมากได้ อันนี้คือเรื่องที่แต่ละประเทศก็เคยไปคุยกับเขาเขาบอกเขาทำกันเป็น 10-20 ปี เพราะว่ามันคือการวางแผนปฏิรูปมหาวิทยาลัย ปฏิรูปมัธยม ปฏิรูปประถม แล้วก็ มันต้องปฏิรูปทั้งหมด แล้วเขากำลังพูดถึงเด็ก เจนใหม่ที่เริ่มเข้าป.1 แล้วค่อยโตขึ้นมาจนถึงมหาวิทยาลัยเขาทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้ถ้าผมมองว่า Quick Win ของเราเนี่ยเราใช้เกือบหมดละ แต่เราเหลือเขาเรียกว่าอันนี้คือปัญหาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศที่ต้องใช้เวลา 10-20 ปีแก้ ซึ่งผลจะไม่ได้ออกดอกออกผลใน รุ่นของเรา มันจะเป็นรุ่นต่อไป แต่ต้องมีใครทำสักคน แต่ว่าด้วยระบบประเทศราชการหรือการเมืองเป็นอย่างนี้เนี่ย การที่จะมีนักการเมืองท่านหนึ่งมาแล้วบอกว่า ผมจะปฏิรูปเพื่อประเทศไทยใน 20 ปีข้างหน้า แต่ทุกท่านที่ยกมือโหวตให้กับผมเนี่ยจะไม่มีใครได้อยู่ทันเห็นผลนี่เลยนะจะเป็นสำหรับรุ่นลูกหรือรุ่นหลานท่านต่อไป ถามว่าจะมีคนยกมือให้เขาไหมอันนี้เรื่องจริงๆ ผมว่าไม่มีนะ มันก็ไม่มีทุกคนก็ห่วงเรื่องปากท้อง ถ้านโยบายอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ AI หรืออะไรก็ตามมันเป็นเรื่องปลายทาง มันถึงจะออกอะไรมาตอนนี้จะไม่มีคนใช้ประโยชน์ เพราะเราขาดของที่ต้นทางคือคนที่สามารถมาใช้ประโยชน์มันได้ เราขาดบุคลากร เราขาดบุคลากร เราขาดโปรแกรมเมอร์ เราขาด AI engineer เราขาดคนที่สามารถมาคิดค้น AI ได้ เราขาดประเทศอย่างในขณะที่เวียดนามหรือมาเลเซียเขาตั้งเป้าผลิตเป็นแสนแสนคน ประเทศไทยเราไม่มี เราประกาศเราอยากจะเป็น AI Hub แห่งอาเซียน เราอยากจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะแต่เราไม่มี AI engineer ในประเทศนี้ หรือมีแต่ว่ามันจำนวนน้อยมาก ประเทศนี้ติดเรื่องเดียวเลยคือเรื่องต้องสร้างคน แต่ว่าคนที่เราพูดเนี่ยเราไม่ได้พูดบอกสร้างหลักร้อยหรือหลักพัน เราพูดถึงถ้าอยากจะแข่งกับเวียดนามหรือว่ามาเลเซียพูดถึงหลักแสน หลายแสนคนที่มาอยู่ในสายอาชีพนี้สายอาชีพของสมัยใหม่นะครับ วิทย์คณิต